ครับสวัสดีครับเมื่อกี้เราก็ออกมาจากลูกโป่งนะครับเป็นหน้าจอสามร้อยหกสิบองศานะครับสุดยอดมากเป็นสามมิติเลยนะครับดูเหมือนกับเราอยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับเราต้องนอนนอนดูนะครับนอนดูของวิดีโอวิดีโอชุดนี้นะครับ มันเป็นแบบการแสดงที่เป็นแบบอลังการมากแล้ววันนี้ก็ออกไปประตูที่ ดูจอ สามร้อยหกสิบองศาแล้วมาเจอนะครับ แสงสว่างครับมาเจอพี่พิตตี้ อ่า นะครับตัวใหญ่มาก อ่ะจะได้อยู่ไหนจะเล่น จะเล่นบ๊ายบายก่อน จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บพี่ก่อนจุ๊บพี่ก่อนจุ๊บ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 อืม เอาละครับเราไปเดินเข้ามาข้างในนะครับ อ้าว โอ้ยดูไดโนเสาร์ด้วย ไดโนเสาร์ เนี่ยครับ มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับมีไดโนเสาร์ด้วยนะครับสุดยอดมาก เอาละครับ เราก็มาดูไดโนเสาร์นะครับสุดยอดมาก เอสเลนเอสเลนท่านลูกก่อน เอสเลนเอสเลนไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ครับ ก็จะมีทางเข้าไปดูไดโนเสาร์นะครับแล้วก็มีทางออกนะครับแล้วก็ให้เด็กทำกิจกรรมต่างๆนะครับถ่ายรูปมานะครับ สุดยอดมากกิจกรรมนี้